สวัสดีครับ ผมกรณ์นะครับ เจ้าของโครงการบ้าน Happy Home โครงการของเราก็ตั้งอยู่อำเภอสนามชัยเขตนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทราอยู่ใกล้ๆกับ ตลาดนัดหัวนาแถวๆวงเวียนหัวนาครับ ห่างจากวงเวียนสัก สักห้าร้อยเมตรนะครับ ซอยเทศบาลยี่สิบสองข้าง โรงพยาบาลก็เข้าไปในซอยสักสามร้อยเมตรครับ โครงการเราอยู่ซ้ายมือนะครับ อ่าสำหรับวันนี้ สำหรับวันนี้ก็ร้อนครับ <laughs> เมื่อวานนี้ฝนตก วันนี้ก็ร้อน รู้สึกว่าตัวเองก็เริ่มจะมีอาการเริ่มจะไม่สบายแล้วครับตอนนี้ แล้วก็วันนี้นะครับจะมาคุยกันเรื่องอ่า กู้ร่วม กู้ร่วมกู้ร่วมก็คือกู้ อ่าก็คือในกรณีของที่ดิน บ้านพวกนี้เราสามารถที่จะ ซื้อร่วมกันเป็นเจ้าของร่วมกันหรือว่ากู้ร่วมกันได้ก็ส่วนมากธนาคารก็จะให้อยู่ที่สองคนสามคนก็คือไม่ ส่วนมากแล้วไม่เกินสามนะครับตรงนี้ ยกเว้นว่าที่ดิน ที่ดินเปล่าแปลงใหญ่ๆแล้ว ลง ถือกรรมสิทธิ์ร่วมกัน อันนั้นอาจจะเฉพาะที่ดินอาจจะหลาย หลายคนได้นะครับ ส่วนอันนี้เราจะพูดถึงบ้านบ้านพร้อมที่ดิน และก็เราจะกู้ร่วมก็คือกู้กัน สองคนสามคนอย่างเงี้ยครับ ก็ทำไมถึงกู้ร่วม หลักๆก็คือส่วนมากแล้วนะก็คือ ผู้กู้หลักคนแรกอะ รายได้อาจจะไม่พอบ้านราคาอาจจะสองล้านสามล้านแต่ว่ารายได้เราไม่พอ ต้องเอารายได้คนที่สองมาช่วย ในการผ่อน ในการทำสัญญากับธนาคารก็ถึงจะผ่าน จะมี <coughs> สองคนหรือสามคนแบบนี้ครับ นะหรือว่าบางคนก็รายได้พอแต่ว่าอยากจะถือ กรรมสิทธิ์ร่วมกันเองเช่น สามีภรรยาอยากจะถือกรรมสิทธิ์ร่วมกันมีกรรมสิทธิ์ร่วมกัน <laughs> คู่ร่วมไปเลยอย่างเงี้ย <laughs> ก็ได้ครับอันนี้อ่า อันนี้เราจะมี สำหรับการกู้ร่วมนะครับ ผู้ที่จะมากู้ร่วมก็คือมันต้องมีความ สัมพันธ์กันใกล้ชิดกันระดับหนึ่งก็มี แฟนกันสามีภรรยา อันนี้อันนี้เป็นปกติอยู่แล้ว พี่กับน้อง อ่าแม่หรือพ่อกับลูก เรื่อยแต่สามคนเลยที่ผม กำลังคุยอยู่ดูเคสอยู่ก็มี พี่น้องและก็แม่ <laughs> สามคนเลยก็ได้ก็เป็นการกู้ร่วมแล้วก็ ถือกรรมสิทธิ์ก็กู้การกู้นะครับก็จะมี ผู้กู้หลักอันนี้เป็นตัวอย่างของธอสนะ ก็จะมีชุด อันนี้ของผู้กู้หลัก นี่ของผู้กู้ร่วมมันจะสีหัวมันจะสีเขียวๆหน่อย อันนี้ของธอส เป็นตัวอย่าง อ่าการ เออทุกวันนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับ การกู้ร่วมนี่อ่า แบบที่ คู่รักเพศเดียวกันก็กู้ได้แล้วนะครับ จะเป็นชายกับชายหญิงกับหญิงที่ อ่าอยู่กินกัน ทุกวันนี้ก็เยอะตอนนี้ก็ธนาคารหลายๆธนาคารอ่าเริ่มต้นนี้จะเป็นของกสิกรนะครับที่จะรับ เริ่มมานานแล้วล่ะแต่ธนาคารอื่นปีนี้นะครับปีหกห้านี้ ก็มีหลายๆธนาคารที่เริ่ม น่าจะเป็นกรุงศรี ที ที บี พวกนี้ก็ หลายๆธนาคารที่สามารถที่จะ คู่รักเพศเดียวกันก็กู้ร่วมกันได้ถือกรรมสิทธิ์ร่วมกันได้นะครับ อันนี้ ส่วนรายละเอียดอะไรนะมันก็ไม่ได้ยากหรอกก็ปรึกษาเราได้ส่วนมากก็จะให้ ไปลงบันทึกประจำวันอยู่กินฉันคู่รัก นะครับอันนี้ จะเป็นบันทึกประจำวันกับ ตำรวจเนี่ย ธนาคารก็จะให้ลงบันทึก ไว้เป็นหลักฐานว่าเราเป็นคู่รักกัน นะครับสำหรับ เพศเดียวกันที่อยู่กินกันอันนี้ก็ ก็โอเพนเยอะนะครับเดี๋ยวนี้ก็ถือว่าเป็นธรรมกับ ทุกเพศนะครับ อ่ะพูดต่อไปถึงการกู้ร่วม กู้ร่วมอยู่ได้ได้ทั้งสองคนสามคนนะครับการกู้ร่วม การกู้ร่วมเขาก็จะใช้ รายได้ของทั้งสองคน มาคำนวณ คำนวณกับ ให้มันแมทช์กับ ราคาบ้านราคาที่ดิน ตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะ รายละเอียดก็ไม่เยอะหรอกเนาะตรงนี้ก็อาจจะ บางคนอาจจะมีคนถามมาแหละสงสัยว่า กู้ร่วมได้ไหม กู้ร่วมกันได้ครับกู้ร่วมกันได้ขอให้บางคนอาจจะมีภาระที่ผมทำอยู่ก็มี ผ่อนรถอยู่ทำให้ รายได้เราเหลือไม่พอที่จะไป ผ่อนบ้าน จริงๆก็คือช่วยกันผ่อนนั่นแหละแต่ธนาคารเขาก็จะให้ กู้ร่วมกันเอารายได้มา แชร์กัน แฟนกันอย่างเงี้ยอ่าครับผม นะ ส่วนการกรอกเอกสาร ก็ผู้กู้หลักนี่ก็จะเยอะกว่าหน่อย อืม เยอะกว่าเยอะกว่าหน่อยนิดนึง ส่วนผู้กู้ร่วมนี่ก็ ต่างกันอยู่แค่สองแผ่นนะมั้ง นะครับอันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย ก็ปรึกษาเราได้ครับ เอ่อเรื่องเกี่ยวกับการเตรียมเอกสาร เรื่องเครดิตกู้ได้กู้ไม่ได้ก็ปรึกษาผมได้ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ ไม่ใช่ว่าจำเป็นต้องมาซื้อโครงการของผมนะครับไม่เป็นไรแต่ก็ปรึกษาได้ พี่ผม อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ก็โทรมาได้เลย รีบก็โทรมา ไม่รีบก็แอดไลน์แล้วก็ ไลน์มาฝากไว้เดี๋ยวผมเปิดดูปกติถ้าเป็นเวลา บางทีมันจะรับโทรศัพท์ไม่ได้เงี้ยก็ ส่งถ้าเป็นแชท แชทในเฟซนี่บางทีผมอาจจะอ่านช้าเพราะว่า มีเวลาอ่านก็คือตอนตอนกลางคืนตอนนี้ก็ ตอนที่อัดคลิปนี่ก็สี่ทุ่มตอนนี้ก็สี่ทุ่มแล้วนะครับ เงียบๆเสร็จจากงานอย่างอื่นแล้วก็ แบ่งปันข้อมูล ก็ลงคลิป ส่วนมากก็จะเป็นจากคำถามจากเพื่อนๆที่ถามมาก็เลยเอามา แชร์แบ่งปันให้คนอื่นเผื่อคนอื่นอยากจะ รู้มันไม่ใช่ว่าคนเราจะไปรู้ทุกอย่าง เนาะครับก็มีอะไรก็ปรึกษากันได้ครับผมกรวิทยากรโสภาเจ้าของโครงการบ้าน Happy Home อันนี้ก็อยากจะมาดูบ้านเสาร์อาทิตย์ก็นัดมาได้ครับผม เอออย่างหนึ่งนะครับการดูเกี่ยวกับข้อมูลอะไรต่างๆนะการดูคลิปหรือว่า เรื่องเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องที่ดินอะไรอย่างเงี้ย คือกฎหมายหรือว่ากฎระเบียบของธนาคารมันจะมีการ อัปเดตเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆอันนี้อยากจะให้เราดู คลิปใหม่ๆหรือว่าคลิปล่าสุดหรือว่าที่เป็นสาระหรือว่ากฎระเบียบที่มันอัปเดตที่สุดนะตอนนี้ก็คือวันที่สิบแปดสิงหาคมสองห้าหกห้าคลิปที่ผมพูดอยู่เนี่ย ปีหน้ามันอาจจะใช้ไม่ได้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมก็ลงใหม่แต่ว่าเนื้อหามันอาจจะเปลี่ยนไป ไอ้สิ่งที่ผมพูดวันนี้ ปีหน้ามันอาจจะเปลี่ยน มันไม่อาจหรอกก็คือมันเปลี่ยนเลยแหละ เพราะว่ากฎระเบียบ ธนาคารต่างๆเนี่ย ก็ที่ที่เราทำมาก็ มันก็จะมีอัปเดตเปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์ตาม ภาวะเศรษฐกิจ ของประเทศของเรานะครับ เนาะวันนี้ก็ สั้นๆหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ก็สวัสดีครับ